อ่ะโอเคครับเรากลับมา พบกับเกม Outlast ใน part ที่2นะครับกับคุณเนโกะนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรามาต่อกันเลยนะครับ เล่นแบบ non-stop เลยนะแต่ผมจะตัดเป็น part แล้วกันนะฮะเพื่อความง่ายดายในการอัพนะครับ อะไรเนี่ยรถเข็นใ
โอเคเราจะไปไหนกันต่อคะ
ครเป็นเมนแถวนี้วะ
<laughs> ไม่ใช่ละ
ไปไหนต่อดีครับไปห้องรักษาความปลอดภัยฮะถ้าจำไม่ผิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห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 อะไรอะไร อะไร อะไร อะไรวิ่งตัดหน้าไปครับ
อะไร
คุณเนโกะอย่าเงียบดิครับคุณเนโกะ
<laughs> กำลังอึ้งอยู่
เอ้ย โอเคเปิดประตูครับ
กรีดดังจนเบื้องบนแบบว่า
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เบื้องบนตกใจฮะ
ใช่เบื้องบนตกใจหรอกวิ่งเข้ามาในห้องเลยเป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs> ที่แท้
อะไรอย่างนี้
ตกใจเฉยๆฮะปิดประตูไว้ครับ ปิดประตูไว้
จะต้องปิดตลอดนะคะคุณเดีย
เพราะว่า กลัวอะไรมันจะโอ้โหอันนี้โดนอะไรครับเนี่ย
น้ำปาดคอค่ะ
ไม่มีแผลที่คอนะครับรู้สึก แต่ว่า
ก็คิดซะว่ามันก็มีแล้วกันนะโอ้จะซูมทำไมคะ
น่ากลัวเอ้ยแบตเตอรี่ โอเคเราได้มา5แล้วครับ เดี๋ยวเราค่อย reload นะครับเพราะว่าตอนนี้แบตยังพอมีอยู่นะฮะ
อ๋อมันมีอยู่10 อันใช่ไหมคะที่ต้องหา
ใช่ ไม่ใช่ครับแบตเตอรี่นี่เก็บสูงสุดได้10อันนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องตามหาก็คือเกิดอะไรขึ้นกับเมาส์แมสซีฟโรงพยาบาลอันนี้นะฮะ
คือ ก็ดูก็น่าจะรู้แหละ
นั่นดิครับแค่นี้ผมว่าไปเขียนข่าวได้แล้วนะ
ใช่
ประตูล็อกวะครับ ไปไหนต่อ ต้องหาคีย์การ์ด
เรื่อยๆโอ้ไม่อยากจะมองเลย
หาคีย์การ์ดเหรอ ใช่ป่าวะหาคีย์การ์ดป่าวะเดี๋ยวนะ น่าจะใช่นะครับ ห้องนี้มีป่ะ โอเคต้องเดินหา โอเคเราเลิก record แล้วกัน นะครับ
โอ้ย
ศพทำไมมันนอนอย่างนั้นล่ะครับ โอ้คอบิด
เออ
แฟ้ม ไม่อ่านนะครับเราไม่อ่านนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกนะฮะเปิดประตูแบบโอ้โหมืดมืด มืดนะครับอ้าว ไปได้ป่าวะ ประตูล็อกครับ
เดี๋ยวไปเลยดูมันวังเวง อะไรอ่ะ
ไหนไหน ไหนอะไรครับอะไร
ไม่มีอะไร
ตกใจนะฮะผมก็ตกใจเป็นนะครับโอ้ย รู้สึกว่าจะ
เห็นแล้ว
ให้หาคีย์การ์ดนะครับ อ๋อ เฮ้ยกด reload ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ รู้สึกว่ากด shift วิ่งแล้วกด Q อ่ะมันจะเป็นการแบบ สลับนะฮะวิ่งหันเหลียวหลังอะไรประมาณนี้
อ๋อเผื่อมีใครมาใช่ไหม่
ใช แต่ว่า <coughs>
อ้าวเราทำอะไรไม่ได้เอากล้องฟาดหัวได้ปะ
สู้อะไรไม่ได้เลยครับเกมนี้
<laughs> หนีอย่างเดียวเหรอ
ใช่
ไปไหนไปไหน
ไปไหนนะครับ หาทางไปต่อกันนะฮะ ทางนี้หรือเปล่า มันได้ไปหา คีย์การ์ดนะครับ เฮ้ยทางนี้ไง โอเคมีการหลง map เล็กน้อยนะไม่ได้เล่นไม่ได้เคยเล่นมาก่อนนะโอเคเราเจอแฟ้ม
ไหนคีย์การ์ด
ไม่อ่านอีกแล้วนะจะเก็บเพื่อ
เขาให้เก็บ
โอเคเขาให้เก็บแล้วเก็บแล้วกันนะครับนะ กด Q กับ E รู้แล้วเป็นการชะเง้อมองไง จะ reload ทำไมเนี่ย นี่ฮะ โอเค แล้วไอ้ที่นั่งรถเข็นนั่นมันตายยังวะ
ยัง
อุ้ย อุ้ย
ขยับอ่ะ
อุ้ยมันขยับอะครับ เดี๋ยวนะ
ใครอ่ะ
น่าจะเป็น
เพื่อนเพื่อนคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเพื่อนผมไม่ใช่หน้าตาอย่างงี้ครับ
<laughs> อ๋อขอบคุณนะ
อย่านะอย่าลุกมานะเว้ยเฮ้ย โอเคโอเค อุ้ยโอ้โห
อุ้ย อ้าวยังอยู่กัน สบายดี
ยังมี ผู้ป่วยอยู่นะครับ มึงดูอะไรกันเนี่ย อุ้ย
ที่
ทีวี
ไม่มีอ่ะ ดูเลยอ่ะ
ดูอะไรกัน ดูทีวีรายการอะไรครับ
เขากำลังใช้จินตนาการในการดู
โอ้สงสัยจะใช่นะโอ้โห
ก็ดูแพนด้าอยู่
เฮ้ยหน้ามันโดนอะไรอะ น่ากลัวมากครับ
กำลังจะกลายพันธุ์แล้วคนนี้
โอเคครับเราอย่าไปยุ่งนะครับริวจะไม่ยุ่งนะ
อุ้ยขนลุก
ริวจะไม่ยุ่งนะฮะ เอ้ย
ระวังนะ
คุณเนโกะรู้สึกไงครับ ดูเกมนี้
อ๋อ รู้สึก ลุ้นทุกฉากทุกตอน
ลุ้นทุกฉากครับ เฮ้ยเราเจอคีย์การ์ดแล้ว
ไหน
นี่ไงเก็บมาโอ้โห
โอ้
เสียวมันลุกขึ้นมาตบจริงๆ
มันไม่ใช่ซอมบี้นะ
รู้สึกว่าเจอเกมนี้จะไม่มีนะซอมบี้ ปิดประตูว่าปิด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  อยู่นั่นแหละนะ โอเค เสียงตัวละครรู้สึกว่าจะสั่นมากครับตอนนี้ เสียงผมด้วยเนี่ยแหละฮะ
เนี่ยตอนคุณเดียเดินกลับเนี่ยมันจะกัดคอ
อย่าพูดอย่างนั้นสิครับ
<laughs>
ระแวงนะเนี่ยโอ้ย นั่นสวัสดีเพื่อนเราเจอกันอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยกดใส่เมาส์ใส่เมาส์เอ้ยเร็ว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 โอ้ถีบไปอะไรของมึงเนี่ยอะไรเนี่ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เข้าใจ
อะไรเนี่ยมึงต้องการอะไร โอ้
ไม่ยุ่งกับเขา
ตกใจหมดแม่งโอ้ยขนลุกนะครับโอเคเราไป ห้องรักษาความปลอดภัยนะห้อง security ปิดประตูให้แม่งอยู่นั่นแหละนะ เฮ้ย
ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้อาจจะเสียงดัง
ไม่เป็นไรครับ
รบกวน
กลัว
โสดในการฟังใครชมที่นี้นะคะกรุณาเบาเสียงลงสักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยในหูฟังของคุณนะ
ใช่ค่ะเพราะว่า อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนในการกรีดอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่อาจจะมีกรี๊ดแตกอะไรกันบ้างก็อย่าว่ากัน
เลยกลัวมากเลย
น่ากลัวยิ่งไหน เหลียวหลังครับเหลียวหลังเอ้ยอย่าเหลียวมาก มึน โอเคเราเปิดห้องนี้ได้แล้ว เปิดดิ โอเค
โอ้ย
โห เรามีศพยาม
เมื่อกี้ข้างบนมีการทักมาอีกแล้ว
อีกแล้วครับรู้สึกว่าเบื้องบนจะเป็นห่วงเป็นพิเศษแล้วตอนนี้รู้สึก
ข้างบนบอกว่าทำอะไร
ทำไมกรี๊ดดังจังใช่ไหมโอเค
ใช่โอ้ยดังจริงๆนะ
เฮ้ย มันได้ทำอะไรกับคีย์บอร์ด
ไอ้โกดที่ดังมาก
เหรอ โอเคแล้วเรา
ใช่
เล่นเกมนะครับเล่นเกมแป๊บหนึ่งนะครับไม่ใช่ละ ทำการแฮ็กนะฮะ อ๋อมันให้เรามาเปิด ประตูทางออกนะครับเพื่อเราจะได้หนีได้นะครับโอเคเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไอ้บาทหลวง
มันเปิด เออหรือเปล่า
อ้าวมึงมองมาทำไมอ้าวเฮ้ยมันตัดไฟ
อ้าว อ้าว
นั่นขึ้น saving อย่ามันจะต้องมีตัวอะไรมาแน่เลยเอ้ย
โอ้ย
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเงาเงา
ไม่ได้นะคะเนี่ย
เงา โอ้โหอุ้ยแอบ
โอ้ปิดประตู
แอบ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 
แอบได้เหรอ
แอบได้แอบได้ แอบได้หรือเปล่าแอบได้ โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัว
อุ้ย อะไร
อะไรครับ เราเปิดออกไปนี่เรา
อย่านะ
ไม่เปิด
อย่ากดผิดนะ
มันหาเราอยู่ครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดล็อกเกอร์มันเปิดอ๋อเปิดตู้ข้างๆโอ้
อ๋อ
รอดนะครับ เอ้ย
ไอตัวนี้ที่ผลักเราอ่ะ
ใช่เลยครับตัวนี้แหละครับไปดิครับไปดิหันมามองทำไมไป ไป
ไปพูดดังๆคนเดียวเดี๋ยวมันหันมา
เราต้องกระซิบใช่ไหมครับโอเคโอเค
เบาๆ
ต้องกระซิบนะ โอเคเจ็บคอเลย
อย่าเพิ่งออกไป
โอเค มันน่าจะไปแล้ว
อย่าเพิ่งออกไปอย่าโดน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็มา
ไปแล้วครับมันไปแล้ว
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยกดผิดจะกด reload หาพี่เนี่ย เฮ้ยมันไปไหนอะ
มันเดินไวมากเลยอ่ะคนเดียว
เฮ้ย
โอ้สีแดงเปิดไฟได้ไหมคะ
โอ้โห มันโอเคเปิดก็ได้ครับ
ไม่ไม่หมายความว่าแบบเปิดไฟที่เนี่ย
ใช่ครับตอนนี้มันภารกิจ ที่มันให้เราไปทำนี่ก็คือไปเปิดระบบ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ต้องไปเปิดไฟ
ตก ต้องไปเปิดระบบ ที่มันเครื่องปั่นไฟอะฮะเรียกง่ายๆเลย
อ่าที่ว่าไม่ปิดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับโอเคเราปิดประตูไว้ปิดดีครับโอเคกันได้นิดหน่อยนะฮะ ประตูนี้เปิดได้ปะ โอ้โห กุญแจคล้องขนาดนี้
โอ้ยขนลุก
โอเคก็แทรกตัวเข้าไปครับ โอเคแฟ้ม ต้องเตือนสติตัวเองไว้เรื่อยๆนะครับอย่าเปิดอินฟราเรดไว้ตลอดนะ เพราะมันจะหมดนะ เฮ้ย
ถ้าหมดแล้วเราจะทำยังไงคะ
หมดแล้วเราก็จะมองไม่เห็นนะฮะโอเคได้แบตเตอรี่นะครับผมกดผิดไปกด reload 2 อัน หายไปเลย
เรียบร้อย
เอ้ย โอเค ข้ามได้ครับ จังหวะนี้
นี่ถ้า ในเกิดกินน้ำเต้าหู้อยู่นี่แบบว่า
มีอุ้ยเสียงใครวะ
<laughs> มีพุ่งนะ
มีพุ่งเลยนะเสียงใครอ่ะ
หน้าจอเต็มเลยอะ
ขาวเต็มหน้าจอเลยครับ น้ำเต้าหู้หรืออะไรครับ
ไม่ได้เลย น้ำเต้าหู้ค่ะ
<laughs> น้ำเต้าหู้ใช่ไหม คุณ
ใช่
โอเค โอเค เปิดตรงนี้หรือเปล่า
อืมไม่ใช่หรอ
ให้ไปเปิด แก๊สอะไรสักอย่างเปิด2 อัน เปิดวาล์วอะไรสักอย่างโอ้ แม่งปัญหามาแล้ว
มันต้องมีอะไรแน่
มีครับมีแน่ครับมีศพบานเลยอ่ะ
ๆตรงนี้หรอ
ประตู ล็อกอีกแล้ว ประตูอินดี้สักบานได้ไหม เฮ้ย โอเคหวังว่าแถวนี้คงจะไม่มีอะไรนะครับ
มีแน่วันนี้ไม่ต้องกลัว
โอ้เปิดปิดประตูปิดแล้วดังเลย เฮ้ยแบตเตอรี่ โอเค โอเคเราเลิกใช้แฟลชสักครู่ เฮ้ยเดี๋ยว เราหลบที่ไหนได้บ้างโอ้โหเรากดแล้วเราหลบไม่ได้เลยผมกลัวตัวนั้นมันจะมาเลยครับอุ้ยโอ้โหกดไปแล้วครับ
ชัวร์
กดไปแล้วครับเฮ้ยหลบไหนได้หลบไหนได้เฮ้ยกดเฮ้ยหลบใต้เตียงได้
เออ ได้เหรอ
หลบได้ครับหลบได้โอเค เราหลบก่อนนะ
อืม
ไม่รู้ครับมาไม่มาไม่รู้ว่าผมหลบไว้ก่อนนะฮะ
ไม่อะค่ะ
รู้สึกว่าจะไม่มานะครับ มาปะวะ ไม่มา
รอดูดี
ไม่มานี่ ผมไปแล้วนะครับ โอเคเรา
ๆแบตจะหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับแบตจะหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ใช้ให้หมดก่อน
เฮ้ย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 มึง delay เหรอ มึงมา delay มันมาแล้วครับมัน
ยังไง
delay มาโอ้โห
ไหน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 
โอ้โหถือมาพร้อมกับไม้เบสบอล
โอ้ โอ้โห
นะครับมันคงได้ยินเสียง โอเคแบตจะหมดเลยครับ อย่า อย่าเฮ้ยอย่า
โอ้ ว้าว
โอ้ยตกใจนึกว่าจะก้มมาดูนะเฮ้ยแบตหมดแบตหมด reload reload โอเค โอเคมันไปแล้ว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 
นี่ถ้าเราหลบไม่ทันนี่
ถ้าหลบไม่ทันนี่รู้สึกว่าจะโดนตบแน่นอนนะฮะ
<laughs>
เอ้ย มันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวดิไปไหนแล้ววะครับ อุ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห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 อย่าอย่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อย่าอย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าอย่ามันมองไม่เห็นเราครับมันมืดครับมันมืด
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยติดไรติดไรแม่งเฮ้ยติดเสา
<laughs>
เอ้ยมันได้ยินเสียงที่เราเดินนะครับเราย่องแล้วกัน มันก็ยังได้ยินอยู่อ่ะ
เราวิ่งดีกว่าไหมคะ
เกรงว่าวิ่งแล้วมันจะมาตีเลยครับเฮ้ยไปไหนแล้ววะ แม่งเป็นผีหรือคนเนี่ย โอเคเราต้องอุ๊ยโอ้โหโอ้โห
อืม
วิ่งนะครับวิ่งนะครับไม่ไหวครับ จังหวะนี้กูวิ่งนะครับไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวดิ
คนนี้ผอมคนเดียวอย่าไปกลัวค่ะ
คนผอมก็อันตรายนะเอ้ยห้อง เรามีห้อง ตรงนี้นะครับโอเคมีแบตเตอรี่ แล้วก็ล็อกเกอร์ไว้แอบนะครับแสดงว่า เราอาจจะ โดนได้
เราต้องมี เหตุการณ์อะไรตรงนี้แน่นอนนะคะ
แม่งอุ้ยอุ้ยอะไรวะโอ้โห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 เปิดประตูเปิดเร็วๆเปิดเลยวิ่งให้ไว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งโกยหน้าตั้งโกยหน้าตั้ง เปิดประตูปิดปิดปิดอุ้ยโอ้โหมึงวิ่งเร็วจังมึงโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นมึงโอ้โหไม่ให้กูตั้งตัวเลย เฮ้ยทำไมมันตามมาเร็วจังวะ ทำไมตามเร็วจังวะ ปิดประตูปิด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 นี่ปิดมึงรออะไรมึงรอใครตัดริบบิ้นโอ้โหแม่งดักหน้าแม่งดักหน้า
เข้าเลย แอบเลย
แม่งดักหน้า อย่าอย่าจังหวะนี้สติไม่อยู่แล้วสติไม่อยู่แล้วครับ
วิ่งหนีอย่างเดียวเลยเหรอ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้โอเคปิดประตู โอเคแอบก่อนแอบก่อนล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว
มึงจะระทึกไปไหน โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยเหนื่อย
คุณเนโกะเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
ผมเหนื่อยกว่าให้ผมเล่นเนี่ยนะฮะโอ้ย จะตายเอา เสียงหลงไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ย มาปะวะ ไม่กล้า
มา
ผมว่ามาแน่
ดูดิขนลุก
โอเค Record ไป20 นาที เอ้ย
<laughs>
ผมว่าเดี๋ยว เราเปิดวาล์วแล้วเดี๋ยวเราพักก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว มันไม่มาวะ
มาเดี๋ยวก็มา
ไม่มาครับไม่มา
บอกว่าตามไม่ทัน
เฮ้ย โหเจออีกอันหนึ่งพอดีครับ โอเคเปิดกูหลบครับกูหลบ ตรงเอ้ยหลบตรงนี้แล้วกัน
เร็ว
นะ reload ไว้ครับ เพราะแบตมันจะหมดแล้วเมื่อกี้ มาป่ะวะ มาป่ะ มาเปล่า
เดี๋ยวก็มา
เอ๊ะ
มันดีเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่มาครับ
มา
อุ๊ยอุ๊ยมา
โถบอกแล้ว
โอเคครับคุณเนโกะถูกครับผมผิดเองครับ
<laughs>
เอ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โห ใจเย็นใจเย็นอย่า
นี่เลย
เฮ้ยโอ้โหอย่าหมอบไว้หมอบไว้ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
แล้วโผล่ออกไปนะ
อ๋อมันดูล็อกเกอร์
มันอยู่
มันดูล็อกเกอร์อยู่ครับโอเคเราแอบไว้ก่อน โอเค ไหนวะไปยัง ไปหรือยังเนี่ย เฮ้ยมันไปแล้วเหรอ อย่างไวอะครับ
น่าจะไปแล้วนะคะ
โอเคแล้วเราออกไปกัน
โอ้ยเหนื่อยนะโอ
โอ้โหมันอยู่นู่นไงครับ
้
มันอยู่นู่นไงครับ โอเคตรงนี้ไม่มีไฟมันน่าจะไม่เห็นเรานะฮะ
แล้วมันทำอะไรเหรอเราต้องไปทำอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
ก็ เราต้องเปิดเครื่องนั้นครับ
มันก็เลยว่ามายืนเฝ้าอะไรตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ มันอยู่ไหนแล้ววะ แม่งเดินเร็วมากครับ
ขึ้นไม่เปิดแล้ววิ่งหนีได้ไหมคะ
โอเคขอไปตรงนี้น่าจะได้ครับน่าจะได้ เอา
เดี๋ยวหาทางหนีไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันทางเก่านี่ว่ะ
จะไปทางไหนดีนะ
ใช่ป่ะนี่มันทางเก่า โอเคนี่ทางเก่านะครับเราต้อง เปิดแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะจำไว้จำไว้
แล้วไงต่อ
เราก็ขึ้นไปชั้นบนนะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ มันไปทางซ้าย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปมึงจะปิดแฟลชหาพี่เหรอวิ่งดิ โอ้โหทางตันทางตันโดดก่อนไปก่อนเลยครับ ห้องโอ้โหชิบหายเอ้ยอย่าตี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 กูวิ่งกลับทางเดิมก็ได้กูวิ่งกลับทางเดิมก็ได้มึงใจเย็นกับกูหน่อยกูเพิ่งเคยเล่นไม่เคยเล่น
ไปเปิดเลย ไปเปิดเลยมันโดนกระโดด
เอ้ยขึ้นดิขึ้นเปิดเปิด เปิดไม่ได้อีกมึงอะไรมึงรออะไรอีกเนี่ยโอ้โห
โอ๊ยไปแอบไปแอบแอบตรงไหน
แอบ ตรงไหนตรงไหนแล้วครับ
ใต้เตียงใต้เตียง
โอ้โหเดี๋ยว โอเคเฮ้ยทางนี้ทางสว่างไม่ได้เดี๋ยวมันเห็น เอ้ย โอเค
โอ้
โอเคแอบตรงนี้ก่อนก็ได้กูวิ่งกลับทางเดิมวิ่งมั่ววิ่งมั่วโอเคเราแทรกตัวไปครับ นั่นมึงเข้ามาไม่ได้นะสิฮะ เอ้ย ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก ไม่ได้แดกหาอะไรแม่งตบกูไป2 ทีละ โอ้ โอเคครับ
นี่เราจะเสียอะไรหรือเปล่าโดนตบ
ก็เสียเลือดครับแต่ว่าเลือดมันรีเจนเองได้ครับ โอเคมันไปแน่ๆหรือยังวะ เราดูให้แน่ใจครับ
คิดว่ามันต้องวนเวียนอยู่ตรงนั้นแน่ๆค่ะ
ใช่ฮะ เฮ้ยเราเปิด2อันแล้วอะแล้วมันให้เรา
ทำอะไรต่อ
ใช่ มันให้เราทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวนะทางนั้นมีไฟครับ โอเคเราวิ่งไปเลย
มัน
เราวิ่งไปเลย
ไม่นะ
มีห้องนี้ปิดประตูก่อน ปิดดิมึงรออะไรเรา โอเคเฮ้ยแบตจะหมดแบตหมด เฮ้ยอะไร reload โอ้โหมึงมาข้างหน้ามึงมาข้างหน้ากูไม่ไหวแล้วมึงเปิดประตูมึงรอใครมาตัดริบบิ้น วิ่งบนวิ่งบนเอา โอเคโอเคเฮ้ยอย่าปิดประตูปิด เฮ้ยแอบได้หรือเปล่าอุ้ยเคแอบได้แอบได้ แอบได้แอบได้โอเคโอเค โอ้โหโอ้โห ผมว่าผมคงเล่นเกมนี้ไม่จบนะฮะ
ไม่น่านะ
เอ้ย อย่ามาอย่าเดินมามึงจำผิด มึงจำผิด
<laughs>
มึงจำผิดอันนั้นแหละกลับไปครับโอ้โหเชื่อฟังเชื่อฟังเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหแล้วมันยังเดินแถวนี้ โอเคเรารอมันไปก่อนแล้วกัน เอ้ยผมว่าชักไม่ไหวกับ Outlast นะครับ
โอ้ยเดินกลับไปกลับมาด้วยอ่ะ
โอเคเราออกไปได้ละหรือเปล่า
ไม่ได้
โอเคเอ้ยแบตเตอรี่โอ้โหหัว แบตเตอรี่ คุณไนโกะยังไหวอยู่ไหมใช่ไหมฮะ
ไม่โง่ไหวอยู่
โอเคมันไปไหนแล้ววะ เดินไปทางนู้นนะครับมันเดินไปทางนู้น มีห้องอยู่ทางนี้เราไปทางนี้แล้วกัน
ตอนนี้ในโกไม่ไหวแล้วขอกินน้ำเต้าหู้รอ
โอเคครับ อ้าวล็อก
แค่แค่พุ่งเมื่อกี้เลย
แทบพุ่งเลยนะอย่าให้เบื้องบนมาแล้วกันก็พอแล้ว
ใช่ เมื่อวนมา
เอามาแล้วใช่ไหมฮะ
มาไปแล้ว
โอเคห้องนี้ สร้างไว้หาพี่ฮะไม่มีอะไรเลย
ซ่องไปหาพระแสงเลเซอร์ค่ะ
ใช่ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
มันต้องมีแน่
มันให้เราเปิดอะไรสักอย่าง เราเปิด2อันแล้วนะครับแต่ว่า ไปทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่าครับเราไม่กล้าวิ่งครับตอนนี้
ๆทางนี้คุ้น
คุ้นๆแล้วครับ หรือว่าเรามาแล้ว หรือว่าเรามาแล้ว
ๆอืม
เฮ้ยนี่ไง โอเคสับคันโยกขึ้น
โอ้โห
โอ้โหมึงอยู่ซะ
เตรียมหลบเลย
หลบโอเคหลบครับหลบเราเชื่อเราเชื่อเราเชื่อ
เร็วเร็ว
มันต้องมาแน่ๆครับ เราหลบไปก่อนนะครับ โอเค
มาแน่ๆไม่เชื่อดู
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ มาดิ record ไปกี่นาที record ไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ตอนนี้ดาโกนิก้าเราใกล้แล้วนะคะ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้
อันนี้
สองทุ่ม 17
โอเคครับเดี๋ยว เราไปกดไอ้สวิตช์นั่นแล้วเดี๋ยวเราค่อย ตัดเป็น part หน้าแล้วกัน มาต่อเป็น part หน้านะครับไม่มากูไปนะเฮ้ย โอเคออกก็ได้ออกก็ได้
มาแน่เอ้ยแบต
นั่นไงนั่นไงนั่นไง พอกูออกมาจากล็อกเกอร์ใช่ครับ
มาเหรอ
มันพังประตูเข้ามาแล้วโอเค
เร็ว
reload reload โอเคถ้ามันกดไม่ค่อยจะติดวะ อ๋อกดปุ่มผิด
กล้องจะพัง
โอเค
มันมาส่องอ่ะ เห็นหัวมันเปล่าวะ
เห็นไหมครับมันเปิดล็อกเกอร์ข้างๆอย่า
ทำไมมันไม่ชอบเปิดล็อกเกอร์เรา
มันโง่ครับมันโง่อย่าว่ามันครับดีแล้วครับ
<laughs>
ดีแล้วครับกว่าจะรอดเนื้อมือมันมา เดี๋ยวเราต้องกลับไป กดสวิตช์ตรงกลางนะครับแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนให้เร็วที่สุดนะครับ
ไอ้เมื่อกี้นะ
ใช่ฮะ มันไปแล้วครับ
มันก็ต้องวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะคนเดียว
ผมว่าเราอย่าเสียเวลาเลยครับ ผมว่าเราวิ่งเลยดีกว่า มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
นั่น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 
ข้างหน้าครับ
เย้
ไม่ใช่นะรู้สึกยังไม่ใช่ครับ
มันเดินผ่านไง
เอาเหรอ งั้นเราไปทางนี้นะ
อ่า
โอเคเราวิ่งเลย เราวิ่งเลยกดตรงนี้กดตรงนี้ กด กด
เอา
กดโอเค
เอาเลย
วิ่งกลับอุ้ยโอ้โหวิ่งกลับวิ่งกลับ
เอาเลย
วิ่งกลับวิ่งกลับมึง
กระโดด กระโดด
free running free running โอ้โหโอ้โหเฮ้ยทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอเคล่องนี้ล่องนี้มึนมึนมึน มึนโอ้โหมึงตามกูไม่ได้แล้วสิ
นั่นไงนั่นไง
เกือบไปแล้วครับ โอเค โอเคเรากลับไปห้อง
มึนน้ำเต้าหู้จังเลยอ่ะคนเดียว
มึนน้ำเต้าหู้กันเลยทีเดียวนะ โอเคเรากลับไปห้องsecurity นะเพื่อเปิดไฟ
ลุ้นแบบว่า
ลุ้นจนแบบนะ เสี
น้ำเต้าหู้กระชอก
ยงไม่มีครับจังหวะนี้ โอเคเราไปห้อง security เลยแล้วกันนะครับ
บุ๋ยขนลุก
โอเคเรามาเปิด ทางออกอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยอะไรอะไร โอ้โหใครจับใครจับใครเอ้ยเข็มอ้ว
อ้าว
โดนฉีดยาฉีดอะไรกูวะ
คนเดียวทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
เข็ม เบลิ่มเลยครับ ไม่ได้ทำครับไอ้บาทหลวงนี่ทำอะ
<laughs>
มันขอโทษเรานะครับ
เพื่ออะไรคะ
มันต้องการให้เราเห็น
หน้ามันเป็นแบบว่าโรคจิตมากเลยค่ะคนเนี้ย
นี่ครับมันต้องการให้เราเห็นอะไรสักอย่าง
อะไรวะ
วอล
ตำรวจเหรอ
มันเรียกว่า Walrider ครับมันคืออะไรครับ เฮ้ยอะไรวะ
ไม่
รู้สึกว่าจะมีพลังงานโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหยิงไม่โดนด้วย มึงทำอะไรกับกูบาทหลวง บาทหลวง
อย่านะ อย่านะ
โอเคครับ loading นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับมันจะมีหรือไม่มีก็ติดตามแล้วกันไม่ไหวเลยครับ
ปวดหัวมากเลยเมาน้ำเต้าหู้
ใช่ครับ คุณเนโกะไหวยังไหวอยู่ไหมครับเนี่ยปวดหัว โอ้
<laughs> ยังไหวอยู่
นะครับ
แต่ว่าขอกินน้ำเต้าหู้ก่อนเนาะ
นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับกับ part นี้ part ที่2นะครับ เราตื่นขึ้นมาในห้องขังนะฮะเดี๋ยวจะมี part ต่อไปหรือเปล่าก็
อาจจะมีนะคะติดตามกันด้วย
ติดตามแล้วกัน ครับผม ติดตามกันด้วยครับอาจจะมีครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้ครับ เอาเท่าที่ไหวครับโอเคมันยังคืนกล้องวิดีโอกูมาอีกนะฮะ
<laughs> อ่าฮะ
รู้สึกว่ามันต้องการให้เรา เก็บรายละเอียดถ่ายไว้ทั้งหมดนะฮะแต่เรา ขอลาไปก่อนครับเจอใหม่ part หน้าครับ See you again yesterday ครับเจอปืนครับ
โอเค